เฮ้ยโยสวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม NewZ อีกแล้วนะครับ เหมือนเดิมเลย วันนี้เราจะมารีวิว skin กันนะครับ เป็น skin ใหม่ของ NewZ นะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนะ โอเคเรามาดูกันนะฮะ หน้าตา skin มันเป็นเช่นไรนะครับ skin ก็คือ skin HEX นะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะ ก็มี อาร์ เอ สาม นะครับ มีปืนพก บี เก้าสิบสอง มีบาเซอร์ อาร์ เก้าสิบสาม ครับ มีเกราะเหล็ก มีปีกด้วย สอง แบบเลย แล้วก็ Desert Eagle ครับ SCAR H ครับผม แล้วก็ Heavy นะครับ Armor ไม่มีตัว Heavy ปีกนะเซตนี้ แล้วก็หมวก K-Knight แล้วก็หมวก Angel นะครับหมวกปีกนะครับผม แล้วก็ Karambit นะครับ แล้วก็คาตานะครับผม แล้วก็อันนี้เลยเคสไตล์ เอ็ม สิบหก ครับผม แล้วก็ เอส อาร์ จี ครับผม ลูกซองมอสเบิร์กครับ ไซก้า แล้วก็โมโตสองแบบครับ โมโต Angel ด้วยครับ นางฟ้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ลงมาในเกมแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดู skin ใหม่กันเลยนะครับนะ เรามาดู Heavy กันก่อนเน่เรารีวิวแบบใหม่ เราจะได้ดูแบบรอบทิศรอบทางได้นะครับ ก็ Heavy นะครับเป็นลายงูนะครับ ตามนี้เลยนะครับนะ <laughs> เต้นท่าอะไรกระเดวกระเดวนะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆเกล็ดงูนะครับ คล้ายๆ BATTLE ตัวสีเขียวนะครับ แต่เป็นลายเหมือน Toxic นะครับ ออกดำๆเงาๆกลางคืนนี่สีเขียวจะเรืองแสงนะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Heavy นะครับ อันนี้ให้ดูแบบหลายๆมุมหลายๆทั่วๆเลยนะครับนะเอแล้วก็โมโตก็เหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างอะไรแค่มีมีลายเพิ่มขึ้นมานะครับนะ โอเคเรามาดูดาบกันเนี่ยคาตานะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไม่เฟี้ยวไม่รู้ โอเค แล้วก็มาดู อาร์ เอ สาม ครับผม อาร์ เอ สาม ก็คล้ายๆโครมนะ แต่เป็นแบบ Black Knight โครม Black Knight อะไรเงี้ยแบบเงาๆ แล้วก็มีลายสีเขียวนะครับ มีความเงาแล้วก็มีสีเขียวตัดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลย แต่ส่วนตัวผมเฉยๆอะสำหรับอาร์คนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปเป็น SCAR H นะครับ แน่ SCAR H ครับผม เป็นไงครับผม ก็ผมว่าดูดีกว่าธรรมดาแล้วกันนะ ถ้าลายธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เกลื่อนๆธรรมดา โอเค อันนี้แบบมี skin นะครับ โอเคครับ ไปลำกล้องข้างหน้าก็เป็นสีเขียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เออเอาผมจะเคลียร์ปืนให้หมดก่อนแล้วค่อยเป็นเกราะแล้วกันนะครับ อาร์คไปแล้วใช่ไหม ต่อไปก็เป็น เอส อาร์ จี นะครับ ปืนสไนยอดฮิต เฮ้ย ผมว่ามันก็แจ๋วเลยนะ แบบเนี่ย มันคล้ายๆ เอส พี เอาง่ายๆ ถ้าเราใส่ skin เนี่ยแม่งเหมือน เอส พี เลย แต่มันไม่ใช่ เอส พี นะฮะ ดูดิเหมือนไหม เออ คล้ายๆกันเลยครับผม นี่ ก็สวยอยู่นะครับ หาซื้อมาใส่ได้สำหรับ เอส อาร์ จี นะครับ ส่วนใหญ่ เอส อาร์ จี คนจะไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับ เพราะว่ามันกระสุนมันย้อย เออ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย แต่ damage มันมากกว่า เอส พี หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า damage มันร้อยยี่สิบ เอส พี มันร้อยสิบหรือเปล่า อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ โอเค ต่อไปก็ไซกา ไซกานะครับ ไซกาปืนลูกซองนะครับ ไซกาเขาไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ครับ ไซกา โอเค เราจะถือไซกาแล้วก็แกว่งให้ดู ดิ้งดิ่งดิ้งดิ่ง โอเค ไม่เกี่ยวกันเลย โอเค ต่อไปก็เป็น S I R เก้าสาม นะครับ เอส อาร์ จี ไปแล้ว อาร์ เก้าสาม ไอ้ อาร์ เก้าสาม ก็ถ้ามันสะท้อนอย่างนี้จะเป็นสีขาวนะ อันนี้ก็เป็นสีดำ อยู่ที่แสงแดดด้วยฮะ เรามองขึ้นฟ้า โอเค อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ต่อไปมอสเบิร์ก จัดไปมอสเบิร์กครับผม ก็แจ๋วอยู่มอสเบิร์กครับผม ก็คือ skin นี้มันก็คล้ายๆกันหมด เอ้ยมันก็เหมือนกันหมดอะแค่ว่ามันเปลี่ยนมาอยู่ในปืนไหนปืนไหน สีมันเหมือนกันหมดนะครับ แต่อาจจะมีแบบจุดที่มันไม่ควรมีอะไรเงี้ย เฮ้ย เอฟ สิบหก ได้นะ ผมว่าได้เลย ธรรมดาแม่งเขลอะมาก พอใส่อันนี้ เขลอะเข้าไปใหญ่ เป็นไง เขลอะกว่าเดิมอีกครับผม ต่อไปก็ปืนพกแล้วกัน Desert Eagle นะครับ เป็นไง แตกต่างกันบ้างไหมผมหมุนไปทุกทุกไอ้นี่เลยนะ ให้ดูทุกแสงเลยนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ บี เก้าสอง ก็หมุน บี เก้าสอง ครับผม ปืนพกมันไม่ค่อยแตกต่างอะ แคลมบิดครับผม โอเค ไอ้สวยดีว่ะ แคลมบิด แคลมบิดสวยอยู่นะครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดู เอาเป็นเซตนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้โมโตธรรมดาไปแล้ว เอาเป็น custom นี่ครับ โอเค custom เคตาย เป็นไงบ้างเพื่อนๆ สวยหรือเปล่า เป็นไงครับผม ถือว่าจ้าบไหม custom ผมว่าจ้าบดีนะ แต่หมวกเคสไตล์ไม่ work ว่ะ ผมว่าหมวกเคสไตล์มันต้องใส่กับเออเคไนท์หรือโมโตนะครับ โอเค เราจะใส่เคไนท์หรือโมโตดีอะเอาเป็นโมโตก่อนแล้วกันนะครับ เข้ากับโมโตไหมเฮ้ยได้เนี่ยโมโตเนี่ยครับ เข้าเลย เห็นปะสวยครับ ถ้าถ้าใส่กับโมโตได้นะครับ แล้วเราลองมาดูเคไนท์กันไหม เดี๋ยวเรามาดูเคไนท์กันเนี่ยนะ ปึ๊บ โอเคเนี่ยมันก็เข้ากันนะ แต่ไม่เหมาะเคสไตล์กอเหล็ก ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้กอเหล็กก็สวยงามครับผม เป็นจุดๆสีเขียวๆนะครับ โอเค ต่อไปก็อันนี้ที่เรารอคอยนะครับ เกาะปีกนะครับ กับหมวกปีก โอ้โห อย่างเฟี้ยว ปีกสีเขียวเหมือนเหมือนมรกตนะครับผม เป็นปีกมรกตครับ ข้างบนก็เป็นสีเขียวนะครับ กลางคืนนี่เรืองแสงนะ บอกว่าเลยเป็นแบบ เขียวๆนะครับ อย่างเงี้ยแหละ เออ สีอย่างเงี้ยแหละ โอเค ต่อไปก็ อ่า เป็น เปลี่ยนเป็น K-Knight แล้วกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวเรามาดู K-Knight กัน K-Knight ใส่ โคตรจะเฟี้ยวเนี่ย ถ้าเป็น K-Knight นะครับ เฟี้ยวเลยอ่ะ อย่างจ้าบ ชอบสุด อันเนี้ยผมชอบสุดละ คือ K-Knight อันนี้ ที่มีปีกอันนี้กับ custom ตัวนี้นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยว ใส่เดินเล่นก็แบบ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ ถือ snipe ดิ เจ็ดเก้อย่างเฟี้ยว โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปรีวิว skin อย่างนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย